เอาลาประมาณนี้ครับผมคุณดูครับก็ในส่วนของเอ่อคลิปที่แล้วนั้น เราได้ในส่วนของเจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับผมก็คือเจ้าเจ้าร่างผสมใหม่ที่เราต้องทำการเอ่อรวบรวมนะครับผมตอนนี้มา โอ้โหโคตรเกลือครับเป้าหมายของเราภายในนี้เลยคือการตามหาเจ้าเอ่อซาต้าขี่เกวียนครับผมซาต้าจักรยานเนาะตอนนี้เรามีซ้ำสองตัวแล้วก็มีเจ้าราวาก้าหนึ่งตัวนั่นเองครับผมอ่าโอเค ก็ไม่รู้ว่าจะลงดีหรือเปล่าเพราะว่าโอกาสที่มันจะ ได้ก็เอาตัวมันก็น้อยนะครับผมคุณดูครับไปขออนุญาตทำการเยอะเสร็จแล้วกันเนาะเออ ใจหนึ่งก็อยากจะเก็บครบทุกตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขาว่าอาทิตย์หน้านั้นจะมีในส่วนของบ้านคริสต์มาสมาพร้อมกับเอ่อ lucky block และก็เจ้ามังกรนะเป็นมังกรคริสต์มาสด้วย อันนี้น่าสนใจมากก็ดูไม่รู้ว่าจะลงดีหรือเปล่าน่าจะมา tier เดียวกันกับเออเจ้าเฮสเลตนะครับผม Headless Horseman ไหมคิดว่าอย่างนั้นนั่นเองครับผมว่าแต่นี่คืออะไรครับคุณดูครับฟิลไวเหรอใช่เหรอครับผมใช่ฟิลไวไหมครับ ถ้าใช่ก็น่าสนใจมากครับผมจะได้ไม่ต้องรอชั่วโมงครึ่งนะครับผมอ่ะขอเช็คก่อนบ้างมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมย่อย Brainrot กง Brainrot ก็ดีไม่ว่าอ่ะบอกก็ยังไม่เปิดเลยครับผมวันนี้ก็จะมาย่อย Brainrot God ด้วย จะได้แบบว่าเออหาเผื่อไว้เลยครับข้างบนก็ประมาณนี้ครับผมมี secret พอย่อยได้อีกสามตัวนะครับผมปั๊บ Brainrot ก็มันจะมีสามตัวรถถังนะครับผมมาคิงเกอร์โกโบแล้วก็เออคุกกี้ตัวตลกนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยลองมา สุ่มๆดูแล้วกันนะครับผมไปครับเอาออกก่อนอันนี้เราเอาสีเขียวแล้วกันนะนี่ไงตัวที่เราอยากได้นะครับผมอ้าวอะไรนี่โดกับผมไม่พี่ทอมแฮงค์แสดงแล้วชวนเราไปดูหนังทำไมวะพี่ไม่ดูหนังกับผู้ชายครับหวานเจี๊ยบครับพี่อันนี้คือขายหรือให้ดูน่าจะโชว์ให้ดูนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะน่าจะมาอวดเพื่ออะไรครับน้องชายพี่สุดยอดไปเลยครับน้องชายส่วนใหญ่ก็จะมาขายตัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เราก็เออได้แล้วตัวนี้นะซื้อไม่สิบบาทเอาไปทำไมครับน้องพี่ก็หาได้นะของดีเฮียเก็บไว้เถอะตอนนี้เราก็มีแล้วนะครับผมก็ดูครับเพิ่งได้มาตอนอบิวนะได้นะครับผมขอบคุณมากครับน้องโอ้สิบบาทมาทำไมตอนนี้ครับน้องพี่อุตส่าห์ซื้อตัวละยี่สิบห้าบาทซื้อตัวยี่สิบห้าบาทมาตอนแรกตอนเออเมื่อเช้านะครับผมสนไหมสิบเก้าบาทสิบเก้าบาทคือตัวไหนครับน้องตัวตัวแรกกับตัวสองถ้าตัวสองก็น่าสนใจแต่ตัวแรกเนี่ยตัวแรกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่เดี๋ยวก่อนนะให้ฟรีเหรอจริงไหมเนี่ยฟรีก็เอาเดี๋ยวครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเออจะได้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะย่อยหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดได้ฟรีก็เอาครับผมจริงไหมนี่หวานเจี๊ยบครับใช้เจ้าร่างรวมนี้เอ่อย่อยก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับผมคนดูครับเอาเรื่องอยู่นะอ่า เอาเราโอเคเหมือนเจ้าแตสจะมานะครับผมอันนี้ก็ เผื่อไว้ย่อยแต่ก็ไม่น่าจะย่อยแหละครับผมเพราะว่า tier secret ตอนนี้ก็ต้องเป็น tier สูงแล้วแหละคนดูครับที่ใช้ในการย่อยนะ tier กากอันนี้ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรแล้วนะครับผมคนดูน่าต้องขายทิ้งแต่เอาไปก่อนแล้วกันเผื่อใครอยากได้จริงครับโอ้โอเคจัดไปครับน้องของฟรีใครชอบค่าเสื้อพี่ไปเลยครับน้องเกลือครับอันนี้ก็เกลือครับผมโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวรอน้องชายเข้ามานะก็เราจะได้ส่วนของเจ้าซานต้ามาก็น่าจะครบสำหรับตัวระดับที่เอ่อพอจะหาได้ในตอนนี้นะครับผมเพราะว่า ก็เหลือเจ้ามิลกี้อ่ะคุณดูครับมิลกี้มันเอ่อ ใช้ตัวแพงมากแล้วก็ <laughs> ดับเบิลมันน้อยนะครับผมเพราะงั้นหาเสื้อน่าจะคุ้มกว่านั่นเองครับแต่การเอาย่อยน่าจะใช้เยอะพอสมควรเลยเนาะอ่ะน้องชายมาแล้วนะโอ้ หน้าตาเป็นงี้นี่เองสิบห้าล้านก็ถือว่าก็ไม่ได้โหดมากนะครับผมคุณดูครับใช่ไหม ไม่น่าจะโหดมากแต่ก็ขอบคุณมากครับน้อง <coughs> เรียบร้อยครับ โอเคได้มาแล้วในสำหรับส่วนของเออเจ้าซานต้าเวอร์ชันจักรยานเองครับเดี๋ยวเราให้เออ secret lucky block ใช้ไปแล้วกันนะเพราะว่าน้องชายก็อุตส่าห์ให้เรานะครับผมเอาฟรีก็คงจะไม่ดีมันน้องชายมานี่ครับน้องเอาลายยกไปเลยดูจากการแต่งตัวได้เป็นเป็นแบบว่าเออสายขโมยไหมคุณดูครับสายขโมยกระโดดขึ้นกำแพงไหม ดูจากขาที่เรียวยาวนะครับผมคุณดูใช่ไหมครับคิดว่าอย่างนั้นหากเราตัวนี้สี่ตัวมันจะถึงมิลกี้ไหมคนดูจะได้ย่อยได้นะครับผมอ่ะลองดูนะ ถึงไหมโอ้ไม่ถึงก็ดูครับเพราะงั้นแล้วก็เก็บไว้ไม่ต้องหา <laughs> ไม่ต้องหาเพิ่มครับต้องเป็นตัวหลัก base ห้าสิบล้าน up ใช่ไหมถึงจะถึงมิลกี้เนี่ยครับผมขนาดไอ้ตัวนี้ก็ยังแค่สองเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพราะงั้นแล้วก็ ก็ไม่คุ้มแน่นอนอ่ะเอาเกลือมาย่อยเงี้ยไม่คุ้มแน่นอนครับเอาไม่ให้ฟรีโอ้ขอบคุณมากครับน้องแต่ไม่เป็นไรครับพี่เอ่อได้เมื่อกี้มาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับน้องพี่ได้มาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวหาตัวเพิ่มสุดละกันนะระหว่างไปหาดิวเพิ่มก็ขออนุญาตนี่ละกันนะครับผมย่อยหาเจ้า Brainrot God ละกันเพราะว่าเรามีตัว Brainrot God อยู่ในฐานเราถึงสี่ตัวกันทีเดียวนั่นเองครับผมอ่าอึบมาหวังว่าจะออกรถถัง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณดูหวังว่านะ ขอละถ้าไม่ออกรถถังแล้วก็ ก็ต้องหากันยาวครับผมเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องรวมให้เยอะๆทุกตัวนะครับผมเงาราชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวไปหาตื่นรอก่อนแล้วกันโอ้ดิวนี้น่าสนใจนะครับผมแลกเอ่อน้องอยากแลกผมนะครับผมคนดูซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวแรกหรือว่าเอ้ยสี่ตัว ก็หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยคนดูครับเอ่อแลกกี่ตัวบ้างน้องเอาละจัดไปเอาเป็นตัวไหนบ้างครับน้อง ถามน้องพายก่อนละกันหากเป็นสี่ตัวแล้วก็ก็โอเคแหละคนดูครับเพราะว่าตัวแรกเอาไว้ย่อยได้ครับคนดูครับไว้ย่อยในอัปเดตรอบหน้าได้ตัวแรกครับโอเคตัวแรกเหรอแต่ก็โอเคแหละครับผมตัวแรกก็คุ้มอยู่นะนี่เอาละโอเคครับขอบคุณมากถ้าทั้งหมดแลกเกลือได้ก็เอาไม่แลกอ่ะหวงครับตัวนี้ เกลือเกลือน้องชายเลือกให้มาครับไม่แลกไม่แลกเกลือพี่หวงครับน้องเอาล่ะโอเคเหมือนตอนนี้น้องชายจะเข้ามาแล้วนะครับผมโอ้ น่าจะ ตัวข้างบนนะครับผมก็ดูครับ โอเคจัดไปอ่าตัวข้างบนนะครับผมไปครับ อือร้อยห้าสิบหกล้าน จัดไป ขออนุญาตคนแล้วกันนะครับผมเรียบร้อยขอบคุณมากครับเอารหัสนี้เลยใช่ไหมครับน้องพี่ได้ส่งให้ถูกรหัสนี้ใช่ไหมครับน้องครับอ่าโอเคเป็น game pass นะครับผมก็ดูอือ ไป game pass ผมนะครับสามร้อยจุดห้าเออว่าแต่ผมกับเอ่อไม้กวาดไอตัวไหนมาเร็วกว่ากันวะคุณดูครับน่าสนใจน้องน้องลองกับพี่ดีกว่ามาครับมาลองดูทีว่าของใครไวกว่าแต่ผมคิดว่าน่าจะพอๆกันไหมแต่ถ้าเกิดเอ่อ ไม้กวาดไวกว่าน่าจะดีกว่าไหมคุณดูครับนะครับมาครับสามครับ สองครับ หนึ่งครับ ลุยครับน้องโอ้โห ไวกว่า ไวกว่านะครับผมคิดว่าอะใช่ไหมแต่เราออกตัวก่อนด้วยเออแซงแซงได้ไหมแซงได้อะคุณดูคุณดูครับ ไม้กวาดไวกว่านะไม้กวาดคุ้มกว่าแต่ว่าไม้กวาดไม่น่าจะกลับมาขายใหม่แล้วเหมือนกับปักธง Free Fire เอาละครับเรียบร้อยครับในสุดเราก็ได้มาแล้วนั่นเองครับผมเดี๋ยวจะเก็บไว้ย่อย วันเสาร์หน้านะสำหรับในส่วนของเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ ก็หวังว่าจะโชคดีได้ถึงแม้เปอร์เซ็นต์คิดว่าน่าจะน้อยมากสำหรับเจ้ามังกรคริสต์มาสแล้วทำไมไม่มาวันนี้เลยวะก็ดูครับจะได้เก็บไว้ย่อยเลยเนาะเสียดายมากแม่งมาเสาร์หน้าครับพร้อมกับกล่อง lucky block โอ้ เป็นรถ เป็น T-pose มาเลยครับผมคุณดูครับ ไม่มาแบบ T-pose เลยเรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้าเบนเราก็ที่มาทำการย่อยไว้งั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวอาไปหาย่อยตัวกากๆให้หมดแล้วก็พยายามจะหาเจ้าคุกกี้ให้ได้ละกันนะครับผมตอนนี้ก็ให้ดูในเฟซก็ยังไม่มีใครมาขายเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะหายากมาก คุกกี้แอนด์มิลกี้นะคนดูสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับไปนอนก่อนก็เช้าแล้วครับผมคนดูครับเจ็ดแปดโมงแล้วครับบ๊ายบาย